สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพลอยค่ะ ตอนนี้ฉันก็อายุสี่สิบแล้วค่ะ ฉันเพิ่งแต่งงานมาได้ปีกว่าเองค่ะ แต่นี่ไม่ใช่การแต่งงานครั้งแรกของฉันนะคะ เพราะฉันเคยแต่งงานมาแล้วรอบนึง แต่ก็หย่าร้างกันไปกับสามีคนเก่ามานานมากแล้วล่ะค่ะ เรื่องที่ฉันจะเล่านี้ มันเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่ง ที่ฉันได้กลับไปเที่ยวหาเพื่อนเก่าสมัยเรียน และมันเป็นคืนที่ฉันไม่เคยลืมเลยล่ะค่ะ ว่าฉันมีความสุขมากแค่ไหน และยังจำมันได้จนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นฉันเพิ่งเลิกกับสามีไปได้ไม่นาน เพื่อที่จะหาที่สงบและที่ทำใจในการแต่งงานที่ล้มเหลว ฉันจึงตัดสินใจไปหาเพื่อนเก่าสมัยเรียน ซึ่งเราไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปีแล้วล่ะค่ะ เธอชื่อแตนค่ะ แตน เธอเป็นครูอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เธอยังไม่ได้แต่งงาน และอยู่คนเดียว ฉันจึงใช้โอกาสนี้ไปเยี่ยมเยียนเธอ และถือโอกาสไปสงบจิตสงบใจด้วย หลังจากที่โทรนัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็นั่งเครื่องบินบินไปที่เชียงใหม่ในทันทีเลยค่ะ แตน เธอมารับฉันที่สนามบิน แล้วเราสองคนก็เข้าตลาดไปหาซื้อของกินและเครื่องดื่มไปกินกันที่บ้าน พวกเราขับรถกลับมาถึงบ้านของแตน ก็เกือบเป็นเวลาเย็นพอดี ฉันเอาข้าวของเข้าไปเก็บในห้องที่แตนเตรียมไว้ให้ แล้วเราสองคนก็ออกมาย่างกุ้งย่างปลากินกัน พร้อมดื่มไปด้วย และคุยเรื่องความหลังกันอย่างออกรสออกชาติ ไม่นานก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอดในบ้าน ชายหนุ่มหน้าตาดี เดินลงมาจากรถ พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้ใจของฉันแทบละลายเลยล่ะค่ะ กลับมาแล้วเหรอต้น ครับนะแตน สวัสดีครับนะพลอย เขายกมือไหว้ฉัน แล้วนั่งลงตรงข้ามกับฉัน ที่มีเก้าอี้ว่างๆอยู่ สวัสดีจ้า ใครเหรอแตน ฉันเอื้อมมือไปสะกิดแขนเพื่อนเบาๆ เอ้า ก็ต้นหลานชายของฉันเองไง เธอจำไม่ได้เหรอพลอย ต้น ต้นเหรอ นี่โตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แถมหล่อด้วยนะเรานะต้น แหม นะพลอย ชมต้นขนาดเนี้ย ต้นก็เขินแย่ ต้นน่ะเขาเห็นว่าฉันเป็นผู้หญิงและพักอยู่คนเดียวเลยมาอยู่เป็นเพื่อนน่ะ เอาต้นมาดื่มด้วยกันสิเดี๋ยวน้าไปเอาแก้วมาให้นะ แตนลุกออกไปจากโต๊ะปล่อยให้เราสองคนนั่งมองหน้ากัน สายตาที่ต้นมองมาที่ฉัน มันทำให้ฉันหัวใจเต้นแรง และยิ่งเต้นแรงขึ้นไปอีกกับคำพูดที่ต้นพูดออกมา น้าพลอยยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่หรอกต้นน้าแก่แล้ว ฉันแอบหลบสายตาเขาพร้อมยกแก้วขึ้นมาดื่ม ไม่นานแตนก็กลับมา พวกเรานั่งคุยนั่งดื่มกันจนดึก จนแตนเธอรู้สึกว่าจะไม่ไหว เธอจึงขอตัวเข้าไปนอนก่อน ปล่อยให้ฉันกับต้นนั่งดื่มกันสองต่อสอง น้าพลอยครับ น้าพลอยเพิ่งเลิกกับแฟนใช่ไหมครับ น้าแตนบอกผม ผมขอโทษนะครับที่ถาม ฉันยกแก้วขึ้นมาดื่มไปอึกใหญ่ อืม ไม่เป็นไรหรอกต้น ใช่จ้ะ น้าเพิ่งเลิกกับแฟน ชีวิตคู่มันไม่ง่ายเลยนะต้น ต้นคงไม่เข้าใจหรอกว่าการที่เรารักใครสักคน แล้วเขาไม่สนใจเรา มันเจ็บปวดมากแค่ไหน ผมเข้าใจสิครับน้าพลอย น้าพลอยจำได้ไหมครับ ว่าผมเคยขอกอดน้าพลอยครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว จำได้สิต้น ตอนนั้นต้นก็อายุสิบห้าแล้วนะ เป็นหนุ่มแล้ว จะมากอดน้ามันก็คงจะไม่เหมาะจริงไหม อืม แล้วน้าพลอยรู้ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงอยากกอดน้าพลอย เพราะผม รักน้าพลอยไงครับ และตอนนี้ก็ยังรักอยู่ ตอนนั้นกอดไม่ได้ ผมขอกอดตอนนี้ได้ไหมครับ ถือซะว่าเป็นการกอดเพื่อปลอบใจจากหลานชายคนหนึ่ง ฉันอึ้งไปสักพักกับคำพูดของต้น แล้วต้นก็ย้ายจากฝั่งตรงข้ามมานั่งลงข้างๆฉัน อ้อมแขนอันอบอุ่นของเขาโอบกอดมาที่ตัวของฉันเบาๆ ความรู้สึกนี้ มันทำให้ฉันน้ำตาไหลออกมา เพราะฉันย้อนคิดถึงสามีเก่าที่เราเคยรักกันใหม่ๆ ต้นเอามือมาเช็ดน้ำตาให้ฉันเบาๆ อย่าร้องไห้เลยนะครับน้าพลอย เดี๋ยวคืนนี้ผมจะอยู่เป็นเพื่อนน้าพลอยเองครับ เออ ไม่ ไม่ต้องหรอกต้น เดี๋ยวน้าก็จะเข้านอนแล้ว เหรอครับ งั้นผมเดินไปส่งน้าพลอยที่หน้าห้องนะครับ ฉันพยักหน้า แล้วเราสองคนก็เดินมาพร้อมกัน ฉันเปิดประตูเข้าห้องอย่างช้าๆ ขอบใจมากนะต้นที่อยู่เป็นเพื่อนน้า ฝันดีนะ เดี๋ยวสิครับนะพลอย ต้นเอามือมาผลักประตูไว้เบาๆ ผมบอกแล้วไงว่าคืนนี้ผมจะอยู่เป็นเพื่อนน้าพลอยเอง ต้นเดินเข้ามาในห้องของฉันแล้วปิดประตูช้าๆ เขาหันมากอดฉันอีกครั้ง อ้อมกอดของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกิน จนใจของฉันอ่อนละทวย คืนนั้นเราอยู่ด้วยกันยันเช้า มันช่างเป็นคืนที่มีความสุขมากเลยจริงๆค่ะ และถึงแม้ว่าฉันจะแต่งงานแล้ว แต่ฉันก็ยังคงคิดถึงต้นอยู่ตลอด แต่ก็คงได้แค่คิดถึง เพราะทั้งฉันและต้นก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว ถ้าจะให้ย้อนกลับไปทำแบบนั้นอีกก็คงจะไม่ได้ ฉันก็ขอแค่เก็บคืนนั้นไว้เป็นความทรงจำดีๆของฉันกับต้นตลอดไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ เอ บี ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ